ซาอูล คาเนโลปฏิเสธการชกกับครอว์ฟอร์ดที่แคชเวท โดยล่าสุดนั้นแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักของรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทซาอูล อัลวาเรส ปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ ที่เขาจะชกกับเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ด โดยเมื่อเดือนที่แล้วเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ได้เอาชนะเออโรสเปนจูเนียร์ และกลายเป็นแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักในเวลาเดียวกันของรุ่นเวลเทอร์เวท ซึ่งเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ และเขายังเป็นคนแรกที่ครองแชมป์สี่สถาบันหลักในเวลาเดียวกันถึงสองรุ่น โดยในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ซาอูล อัลวาเรสจะขึ้นชกกับอีกหนึ่งแชมป์โลกสี่สถาบันหลักนั่นก็คือ เจอเมลชาโล แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซุปเปอร์เวลเทอร์เวท และแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท โดยในการสัมภาษณ์ล่าสุดของทางซาอูล คาเนโลนั้น ได้ถูกถามถึงโอกาสที่เขาจะชกกับเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ด โดยคาเนโลก็ได้ตอบปฏิเสธด้วยเหตุผลทางด้านน้ำหนัก โดยคาเนโลได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาครอว์ฟอร์ดเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม เขาควรจะเป็นหนึ่งในสองที่ดีที่สุด มันยากสำหรับผมที่จะทำน้ำหนักอื่น มันเหมือนกับที่เขาบอกว่าเขาสามารถชนะโจนต้าเดวิดได้ แต่คงไม่มีใครยินดีกับเขา พวกเขาก็จะบอกว่าคู่ชกตัวเล็กเกินไป และผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมจะเจอ โดยทางเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดก็เคยบอกว่าเขาคงจะชกได้สูงสุดที่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โอกาสที่เขาจะได้ชกกับซาอูล อัลวาเรสคงจะมีน้อย แต่นั่นหมายความว่าแชมป์โลกที่ทางเจอเมลชาโลครองอยู่ในเวลานี้ ก็คือเป้าหมายของทางเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเหมือนกันนั่นเอง